สวัสดีครับ อู่รุ่งรวินครับผมมื้อนี้สิมารีวิว กระบะอเนกประสงค์ครับกระบะปลูกมันนะครับ ตัวนี้ใส่กับรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ ของลูกค้าบ้านวังกุงนะครับ พี่น้องกันเพิ่นสั่ง <coughs> น้ำกันเลยครับเนี่ยสองชุด ตัวนี้ ความลึกอยู่ เมตรยี่สิบสี่เซนนะครับ ตัวนี้ ความกว้างอยู่เมตรแปดสิบครับ ความสูงอยู่หกสิบห้าเซนครับ พวกหูพวกหยังก็แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ใส่เหล็กหนานะครับ บรรทุกถังน้ำได้นะครับ ถังฉีดยานะครับ ถังน้ำนี่ได้สามถังนะครับ แข็งแรงครับตัวนี้รับประกันแน่นอนครับใส่เหล็กหนานะครับ อู่รุ่งรวินครับผม มื้ออื่นเช้าลูกค้าสิเดินทางมารับเองนะครับสำหรับกระบะปลูกมันนะครับ ยังสั่งเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ ทางอู่เฮากะ สิเร่งผลิตให้นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังปลูกมันกันนะครับ ฝนก็ห่างๆนี่ก็ จักน้อยก็เร่งแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีอย่างหลายครับ รีวิวความเคลื่อนไหวของกระบะปลูกมันนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ลูกค้าบ้านวังกุงครับ สวัสดีครับ